พนมมือไหว้ตามพ่อลูก
No I
พนมมือเร็วพนมมือพนมมือเร็วเร็วนี่ตามพ่อนี่ เร็วกราบหนึ่งลูกกราบหนึ่งเร็วเอามาไหว้ย่าลูกเอา ยิ้มเดี๋ยวเราไปกินไอติมลูกมาเร็วกราบหนึ่งลูก กราบหนึ่งอ้าวไม่รักพ่อไหมเนี่ยกราบหนึ่งเร็วกราบหนึ่งพ่อกราบแล้วนะหนึ่ง กราบสอง กราบสามลูก เอาเร็ว เอาเร็วนี่ <laughs> พามาไหว้ คุณย่านะครับครบ จะ3 ขวบแล้วนะ เดี๋ยวก็จะพามันเดินอ้อมสัก3
อุ้ยช้าง
รอบ ทีนี้ก็ ทีนี้เดินอ้อมเดินกับพ่อ มา
ช้าง
เดินมาเดินเดินเดิน
ช้างช้าง
ช้างนี่นี่มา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 นี่ เอารอบนี้ก็พอเอารอบบนก็พอไป เดินจับมือพ่อเดินเดินเดิน จับมือพ่อเดิน เดินไปนู่น รอบ เดี๋ยวเรานี่เดินไปนู่นเดินไปนู่นเดินไปนู่น
ไปรับกัน รับกัน
สัก3 รอบก็พอลูก เร็ว เสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อพาไปกินเต็ม3 รอบพอลูกวันนี้มาแก้บนนะครับพาลูกมาด้วย3 รอบก็พอนี่เดิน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 ไปนู่น นู่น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 เดินนี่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  จับมือ เดินวน เดินวนเดินวนเร็วเดินวนนู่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 นไม่เอาตูตรงเดินลูกต้องเดิน เดิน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  เดิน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  เดินเดิน เดินเดินเดิน เอาเดินลูก3 รอบ3 รอบ3 รอบลูกรอบหนึ่งแล้วนี่ อันนี้นี่นี่นี่รอบหนึ่งแล้วรอบหนึ่งแล้ว นี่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  เก่งจังเลย1 รอบแล้ว1 รอบแล้ว ทีนี้เดินตามพ่อมานะนี่เดินตามพ่อมาอีก2 รอบอีก2 รอบ อีก2 รอบลูก เร็ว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  มา เดินมาเดินไปนู่น เดินไปเดินไป มา ตามพ่อมาตามพ่อมา ตามมาตามมา ตามมาลูก เร็วเดี๋ยวพ่อพาปลากลับย่าอีกนะหนึ่งไปนู่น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 เดินไปนู่นไปนู่นไปนู่น ตามพ่อมา เอาตามพ่อมาเร็ว ตามมา เอาตามพ่อมาตามพ่อมา สองรอบแล้ว อีกรอบนึงแล้วลูก อีกรอบนึงเดี๋ยวพ่อพาไปกินติมลูก ฮะ อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง มา อีกรอบนึงอีกรอบนึง
พ่อน้อง
ฮะ เดี๋ยวไม่ถอดแมสลูก อ่ะอีกรอบเดียวรอบเดียวลูกรอบเดียวมานี่เดินตามพ่อมา เอาเร็วตามพ่อมาลูก อ่ะเร็ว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  อ่ะมานี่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 เดินมาเดินมา อ่ะเดินมานี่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  ไป อ่ะเดินไปนู่นเดินไปนู่นเดินไปนู่น เดินไปนู่นเดินไปนู่นอ่ะนี่นี่นี่อ่ะครบแล้วสามรอบ ครบแล้วครบแล้ว โอเค อ่ะเก่งจังเลย